ไทยนิวส์เอเชียครบถ้วนข่าวทั่วไทย นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานในพิธีพระราชทานเพลิงศพพลทหารธนพัฒน์นันทวงศ์สังกัดกองพันทหารราบที่สามกรมทหารราบที่สองรักษาพระองค์ซึ่งสละชีพจากการปฏิบัติหน้าที่ในสมรภูมิบ้านหนองจานจังหวัดสระแก้วขณะปฏิบัติภารกิจปกป้องอธิปไตยของชาติโดยมีพลโทอดุลย์บุญธรรมเจริญรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการทหารตำรวจครอบครัวญาติและประชาชนจำนวนมากเข้าร่วมพิธีเพื่อร่วมไว้อาลัยแสดงความเคารพต่อวีรชนผู้เสียสละอย่างสมเกียรติพิธีพระราชทานเพลิงศพในครั้งนี้นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่อย่างหาที่สุดมิได้จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงมีต่อกำลังพลผู้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความจงรักภักดีภายในพิธีบรรยากาศเต็มไปด้วยความโศกเศร้าและความภาคภูมิใจภายใต้พระบรมราชานุเคราะห์และมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานยศทหารเป็นกรณีพิเศษเจ็ดชั้นเป็นร้อยตรีธนพัฒน์นันทวงศ์เพื่อเชิดชูเกียรติและคุณงามความดีแห่งการเสียสละเพื่อชาติบ้านเมืองนอกจากนี้ยังมีการมอบเงินพระราชทานเงินสินไหมทดแทนภัยสงครามประกันชีวิตกองทัพบกเงินช่วยเหลือและบำเหน็จตกทอดให้แก่ทายาทเพื่อเป็นขวัญกำลังใจและการดูแลครอบครัวของวีรชนผู้กล้าไทยนิวส์เอเชียครบถ้วนข่าวทั่วไทยกับดิฉันเบญจมาศอักษรวิทย์